ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงฟูลโปรแกรมเมื่อช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีเตรียมจะบู๊สามรายการใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อาเซียน เอเชีย และก็ซีเกมนะ โดยการนี้หน้าของทางฝั่งนะครับทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การกุมทัพของทากายุกิ นิชิกายะเตรียมจะลงสนามสามรายการสำคัญปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทั้งชิงแชมป์อาเซียน คัดเอเชีย และก็ซีเกม โดยไทยได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพสองรายการใหญ่ในปีนี้ โดยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เตรียมที่จะลุยศึกหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การนำทีมของทากายุกิ นิชิคายะ เฮดโค้ชฐานะของชาวญี่ปุ่น ซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาได้เรียกนักเตะเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันรายการสำคัญที่รออยู่ โดยปีนี้แล้วทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเองนั้นมีโปรแกรมในการลงสนาม สาม ทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เริ่มจากที่ หนึ่ง นะฮะ ชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า จัดที่ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่าง สิบห้ากรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สอง ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ประเทศไทยรัฐหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เก้า กันยายน รายการนี้แบ่งออกเป็น สิบเอ็ด กลุ่ม คัดเอาแชมป์กลุ่ม สิบเอ็ด ทีม และก็อันดับ สอง ดีสุดอีก สี่ ทีม รวมแล้วเป็น สิบห้า ทีม ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย เจ้าภาพของรอบชิงชนะเลิศในปี สองพันยี่สิบหก โดยทีมชาติไทยอยู่ในโถที่ สอง ก่อนการจัดสลากแบ่งสาย ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม และก็ สาม กีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สามสิบสาม จัดขึ้นที่ประเทศไทย ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สามสิบ ธันวาคม ทั้ง สาม รายการนับเป็นบททดสอบสำคัญของขุนพลทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปี โดยเฉพาะการคัดเลือกชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งเป็นเส้นทางไปสู่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ในระยะยาวในครั้งนี้นั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรในงานนี้บอกได้เลยนะว่าเปาต่างชาติตบหน้าเปาไทย ปิดฤดูกาลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ สุดคมไร้ข้อครหา เมื่องานนี้ผู้ตัดสินจากเกาหลีใต้ได้โชว์ฟอร์มเป๊ะนะฮะ ส่งท้ายไทยลีก สองพันยี่ ยี่สิบสี่ สองคู่ชี้ชะตาแชมป์ไร้ข้อผิดพลาดเกมลื่นไหลมีคุณภาพตอกย้ำปัญหาเรื้อรังของผู้ตัดสินไทยที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานระดับสูงโดยงานนี้จบลงอย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับทางด้านของศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ โดยในช่วงนัดสุดท้ายของฤดูกาลสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตัดสินใจเชิญผู้ตัดสินจากเกาหลีใต้มาทำหน้าที่สองเกมชี้ชะตาแชมป์ได้แก่บุรีรัมย์พบกับหนองพิษ เอฟ ซี พีทีประจวบพบกับทรูแบงคอกโดยการตัดสินใจในครั้งนี้สะท้อนถึงปัญหาเรื้อรังในวงการผู้ตัดสินไทยที่ยังขาดความน่าเชื่อถือโดยเฉพาะในการทำหน้าที่ในเกมสำคัญซึ่งมักจะถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องของความเป็นกลางและก็มาตรฐานในการตัดสินที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยผลลัพธ์ที่ออกมาชัดเจนนะฮะเปาต่างชาติทำหน้าที่ได้อย่างไร้ข้อผิดพลาดการแข่งขันนั้นไหลลื่นสื่อสารกับนักกีฬาได้ดีทำให้บรรยากาศของเกมทั้งสองคู่นั้นสนุกตื่นเต้นและก็ได้รับคำชมจากแฟนบอลจำนวนมากโดยสถิติในการตัดสินที่น่าสนใจของสองผู้ตัดสินเกาหลีใต้แชร์ซังเคียบนะฮะคู่ของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี แพ้ทรูแบงคอกไปสองต่อสี่เป่าฟาวสิบสามครั้งประจวบห้าแบงคอกแปดใบเหลืองสี่ใบประจวบหนึ่งแบงคอกสามล้ำหน้าหนึ่งครั้งแบงคอกได้ไปส่วนคู่ของคิมกอนทีคู่ของบุรีรัมย์ชนะหนองพิษ เอฟ ซี เจ็ดต่อศูนย์เป่าฟาวสิบสามครั้งบุรีรัมย์เก้าหนองบัวสี่ใบเหลืองสี่ใบบุรีรัมย์สามหนองบัวหนึ่งล้ำหน้าเจ็ดครั้งบุรีรัมย์สองและก็หนองบัวห้าซึ่งภาพรวมเหล่านี้ตอกย้ำเลยว่าการนำผู้ตัดสินต่างชาติเข้ามาช่วยตัดสินมีส่วนที่จะยกระดับคุณภาพเกมให้แฟนบอลได้สัมผัสการแข่งขันที่บริสุทธิ์และก็ค่อนข้างยุติธรรมอย่างไรก็ตามสิ่งที่ตามมาคือคำถามนะว่าแล้วผู้ตัดสินไทยอยู่ตรงไหนโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สมาคมฟุตบอลก็ประสบปัญหาด้านการเงินการใช้เงินจ้างเปาต่างชาติไม่ใช่ทางออกถาวรและอาจจะยิ่งตอกย้ำว่าวงการตัดสินไทยกำลังตกต่ำในครั้งนี้ เรียกว่าถึงเวลาแล้วที่วงการลูกหนังไทยต้องจริงจังกับการยกระดับผู้ตัดสินภายในประเทศทั้งในแง่ของทักษะความน่าเชื่อถือและก็ภาพลักษณ์เพื่อจะให้กลับมาได้รับความไว้วางใจกันอีกครั้งและไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติในทุกเกมสำคัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นได้นะแต่ผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงเปาต่างชาตินะครับผมที่เรียกว่ามาตรฐานนั้น ไม่มีข้อครหาเลยก็ว่าได้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอีกระดับหนึ่งที่เราก็เตรียมจะยกไปสู่ระดับนั้นให้จงได้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอันอารีปะทะคาวาซากิฟรอนตาเล่นัดชิง เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบสี่ ลุ้นแชมป์เอเชียบวกเงินรางวัลมากกว่า สามร้อยสามสิบ ล้านบาทถ่ายทอดสดทางช่อง บี จี Sport นะเมื่องานนี้ลุ้นแชมป์สมัยแรกนะฮะพรีวิวก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลสโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพัน ยี่สิบสี่ ระหว่างอันอาลีพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แข่งกันค่ำคืนวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามคิงอับดุลราสปอร์ตซิตี้ ณ เมืองเจด้า ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ช่อง บี จี Sport เจาะลึกความพร้อมทั้งสองทีม เส้นทางสู่รอบชิง รายละเอียดเงินรางวัล และก็บรรยากาศแฟนบอลกันสักหน่อยนะครับ โดยงานนี้นะผมทางด้านของทางฝั่งนะฮะศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ เดินหน้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยเป็นการพบกันระหว่างสองทีมจากคนรัสเซียทวีปคืออันอารีจากซาอุดิอาระเบียและก็คาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่นซึ่งทั้งคู่นั้นไม่เคยคว้าแชมป์รายการนี้มาก่อนการแข่งขันจะมีขึ้นในวันเสาร์สามพฤษภาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณ คิงอับดุลราสปอร์ตซิตี้เมืองเจด้าถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube บี จี Sport ในขณะนี้ โดยเกมนัดนี้มีเงินรางวัลสูงถึงสิบล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณสามร้อยสามสิบเจ็ดล้านบาทนะฮะส่วนทีมรองแชมป์สี่ล้านเหรียญสหรัฐอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านบาทโดยงานนี้ทางด้านของทางอันอารีนั้นก่อตั้งในช่วงปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด แชมป์รวมทุกรายการ ห้าสิบเอ็ด รายการรองแชมป์ เอ ซี แอล ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ถึงปี สองพันสิบสอง มูลค่าทีมเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโร อายุเฉลี่ยนักเตะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดหก ปี เฮดโค้ชก็จะมีมา มาเทียล ยาโซนะฮะจากเยอรมันอายุ สามสิบเจ็ด ปี ดาวซันโวก็จะเป็นอีวานโชนี่ทำไปถึง ยี่สิบหก ประตู ดาวซันโว เอ ซี แอล อีริส ริยัช มาเรส เก้า ประตู ฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดยิงไป สิบหก ประตูเสียไป สี่ อันดับในลีกอันดับที่ สี่ ห้าสิบแปด แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ส่วนผลงานใน เอ ซี แอล Elite นั้นก็ลีกสเตจชนะไป เจ็ด เสมอ หนึ่ง ยิงไป ยี่สิบเอ็ด เสียไป แปด นะฮะ ส่วนรอบ สิบหก ทีมชนะอันรายานรวมแล้ว ห้าต่อหนึ่ง ส่วนรอบรองชนะเลิศชนะบุรีรัมย์ไป สามต่อศูนย์ ส่วนรอบรองนะฮะชนะอันฮิรานไป สามต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่นนั้นก่อตั้งในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะฮะแชมป์รวมทุกรายการ สิบสี่ รายการ เข้ารอบก่อนรอง เอ ซี แอล ปี สองพันเจ็ด สองพันเก้า และ สองพันสิบเจ็ด มูลค่าทีมประมาณ สิบห้าจุดสอง ล้าน อ่า สองแปด ล้านยูโร อายุเฉลี่ยนักเตะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า ปี เฮดโค้ช ชิเงโตชิ ฮาเซเบะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ดาวซันโวรวมแล้วก็จะเป็น อ่า เอริซอน เจ็ด ประตู ดาวซันโว เอ ซี แอล อิริสก็จะเป็น เอริซอน และมาซินโยคนละสี่ประตู ฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ยิงไป แปด เสียไป เจ็ด อันดับในเจลีกอันดับที่ แปด อ่า มี สิบแปด แต้มจากทั้งหมด สิบสอง นัด โดยผลงานในศึก เอ ซี แอล Elite นะฮะ ลีกสเตจชนะไป หก แพ้ไป สอง ยิงไป สิบเจ็ด เสียไป สี่ รอบ สิบหก ทีมชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวรวมแล้ว สี่ต่อหนึ่ง รอบก่อนรองชนะอันอันซาชไป สามต่อสอง และก็รอบรองเนี่ยชนะอัลนาเซอร์ไป สามต่อสอง ในขณะนี้ โดยคู่นี้จะแข่งขันกันวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามคิงอับดุลราสปอร์ตซิตี้เจด้านะฮะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube และก็ช่อง บี จี Sport ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์คาวาซากิฟรอนตาเล่กันด้วยนะครับและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ